นะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องเส้นขนาน ซึ่งก่อนที่นักเรียนจะเรียนเส้นขนานเนี่ยนักเรียนจะต้องรู้จักจุดตัด แล้วก็เส้นตั้งฉาก ซึ่งครูสอนไปในคาบที่แล้วนะคะ ก่อนที่ครูจะป่วยเนาะส่วนคาบวันศุกร์ คุณครูทบทวนใช่ไหมคะเกี่ยวกับเรื่องที่เรียนไป เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับจุดตัดแล้วก็เส้นตั้งฉากนะคะ ให้นักเรียนย้อนไปดูคลิปก่อนหน้าเลยนะคะในโน้ต มาดูเส้นตั้งฉากเส้นขนานคืออะไร เส้นขนานนะคะก็คือ มันจะต้องมีเส้นตรง ส่วนของเส้นตรงหรือรังสีอย่างน้อย2เส้นขึ้นไป ย้ำนะคะจะต้องมีเส้นตรง ส่วนของเส้นตรงรังสี2เส้นขึ้นไป1เส้นไม่ได้นะคะ2เส้น3เส้น4เส้น5เส้นได้หมด นะคะแต่1เส้นไม่ได้นะคะมาดู เส้นขนานคืออะไรเส้นขนานคือเส้นตรงตั้งแต่2เส้นขึ้นไปค่ะที่มันไม่สามารถมาเจอกันหรือตัดกันได้ ถ้าเป็นภาษาทางการก็คือมันมีระยะห่างเท่ากัน แต่ว่าถ้าเอาง่ายๆก็คือมันเป็นเส้นตรงที่ไม่สามารถมาเจอกัน เหมือนคนเราเหมือนคนเราเวลาเดินทาง คนนี้ก็เดินคนที่หนึ่งเดินตรงมาทางนี้ คนที่สองเดินตรงมาทางนี้ เมื่อ เราเดินตรงไปเรื่อยๆ ตรงไปเรื่อยๆสองคนนี้มีทางมาเจอกันไหมคะ ไม่มีค่ะ ใช่ไหมเพราะว่าแต่ละคนก็ไปทางของตัวเองใช่ไหมเส้นตรงก็เหมือนกันนะคะก็คือเส้นตรงที่มันขนานกันคือมันไม่สามารถมาเจอกันได้ก็เนี่ยสองเส้นนี้นะคะคุณครูให้เป็น A B C D นะคะ อันนี้เป็นส่วนของเส้นตรง เส้นตรงหรือว่ารังสี อันนี้เป็นส่วนของเส้นตรงนะคะเป็นส่วนของเส้นตรงเพราะว่าไม่มีลูกศรเนาะ เส้นตรงสองเส้นนี้ขนานกันค่ะเพราะว่าเมื่อเราต่อเส้นไม่ว่าเราจะต่อไปข้างบนหรือต่อไปข้างล่างมันก็ไม่สามารถมาเจอกันได้ทีนี้สัญลักษณ์การขนานก็คือสัญลักษณ์แบบนี้ เส้นตรงสองเส้นนะคะเราก็สามารถเขียนได้เลยว่า A B ใส่ข้างบนให้ด้วยนะคะว่ามันเป็นส่วนของเส้นตรงรังสีหรือว่า เส้นตรงนะคะอันนี้เป็นส่วนของเส้นตรงเนาะขนานกับ C D เสร็จแล้วแค่นี้เองไม่มีอะไรยากเลย ใช่ไหมนะคะไม่มีอะไรยากเลยนะคะ หรือ ถ้าใครมองไม่ออกหรือไม่มั่นใจบางทีเนี่ยเส้นมันจะแบบ ไม่ชัดเจนนะคะนักเรียนก็สามารถใช้ไม้บรรทัดวัดได้ ก็ถือวัดจากมุม A ไปมี R สมมตินี้ วัดแล้วอันนี้ได้อะไร 2.2.4 นะคะอันตรงนี้ วัดได้ 2.4 ขยับมาข้างล่างสิ ข้างล่างก็วัดได้ 2.4 เหมือนกัน นะคะข้างล่างก็วัดได้ 2.4 เห็นไหมคะ ระยะห่างมันเป็นยังไงระยะห่างมันเท่ากันนะคะเราเรียกว่าเส้นขนานสัญลักษณ์คือแบบนี้ นะคะมาดูอีกหนึ่งตัวอย่าง ตอนนี้มีสีเส้นเลยนะคะ แล้วกล้องมันไม่โฟกัสสีเส้นเลยค่ะ A B C D F G H I มาดูเส้นไหนขนานกันบ้างA B ก่อน A B เส้นไหนขนานกับ A B คะ ขนานไหม ไม่ขนานนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราลากปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นไหมคะมันมาเจอกันเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ขนานกัน AB ขนานกับอะไร ขนานกับ HI ค่ะก็เขียนไปค่ะ AB ขนานกับ HI ต่อไป CD CD ขนานกับอะไร ขนานกับ FG แค่นี้เองหรือใครไม่มั่นใจก็วัดเหมือนเดิมค่ะ ใช่ไหม มันเท่าไหร่ 1.3 ใช่ไหมข้างล่างก็ 1.3 เห็นไหมคะเท่ากัน นะคะระยะห่างมันจะเท่ากันแค่นี้เองไม่ยากนะคะเส้นขนาน ต่อไป เส้นตัดที่มันมาตัดเส้นขนานนักเรียนเรียนจุดตัดไปแล้วนะคะ สมมุติมีเส้นขนาน อยู่หนึ่งเส้น อยู่หนึ่งคู่สิใช่ไหม แล้วมีเส้นมาตัดแบบนี้ปึ๊บ นะคะ ขนานแล้วนะคะ ต่อไปเราก็มารู้จักเส้นตัดนะคะที่มันตัดกับเส้นขนานมาดูอันนี้ค่ะ มีเส้นตรง3เส้นนะคะมีส่วนของเส้นตรง3เส้นอะไรขนานกันคะ x y ใช่ไหม x y ขนานกับอะไรคะ ขนานกับ QR โดยที่มีเส้นตัด เส้นตัดคืออะไร เส้นตัดก็คือเส้นที่มันตัด2เส้นนี้ก็คือ PT นะคะ PT พอมันตัดแล้วนะคะมันตัดแล้วมันทำให้เกิดมุมเห็นไหมคะเนี่ยมุมแหลมมุมป้านใช่ไหมที่เรียนไป มันทำให้เกิดมุมนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8ทำให้เกิดมุมทั้งหมด8มุมนะคะจะทำให้เกิดมุมทั้งหมด8มุมซึ่งแต่ละมุมเนี่ยก็จะมีขนาดไม่เท่ากันนะคะแต่ทีเนี้ยวันนี้เนี่ยคุณครูจะมาให้เทคนิคอย่างหนึ่งก็คือ มุมภายในกับมุมภายในแล้วก็มุมภายนอก แล้วก็มุมแย้ง นะคะเอาอันแรกก่อน มุมภายใน ตามชื่อเลยนะคะ มุมภายใน ตามชื่อเลยที่มันอยู่ข้างในอะค่ะนักเรียน ที่มันอยู่ข้างใน เส้นขนาน นี่ไงที่มันอยู่ข้างใน ใช่ไหม ที่มันอยู่ข้างในเห็นไหมคะมันอยู่ข้างในเส้นขนาน เราเรียกว่ามุมภายใน ก็จะมีมุม3มุม4มุม5มุม6อันนี้หมวกก็คือสัญลักษณ์ของมุมเนาะต่อไปมุมภายนอกค่ะ ตามชื่อเลยค่ะ มุมภายนอกก็คือมุมที่มันอยู่ข้างนอกใช่ไหมก็คืออะไรคะ1 2 7 8แค่นี้เองมุมภายในมุมภายนอก นะคะมุมภายในมุมภายนอกต่อไป ที่ต้องรู้จักนะคะก็คือมุมแย้งค่ะ มุมแย้งก็คือมุมที่มันอยู่ตรงข้ามกันค่ะมันก็จะมีทั้งมุมแย้งภายในแล้วก็มุมแย้งภายนอก เหมือนเดิมค่ะมุมแย้งภายใน มุมแย้งภายในก็คือมันอยู่ข้างในใช่ไหมมันต้องอยู่ข้างใน3ตรงข้ามกับอะไร ตรงข้ามกับ6ค่ะเห็นไหม3แย้งมา6นะคะ4แย้งมา5เขาเรียกว่ามุมแย้ง นะคะต่อไปมุมแย้งภายนอกล่ะ มุมแย้งภายนอกก็คือ1แย้งกับอะไรคะแย้งกับ8ค่ะ มี1มี8นะคะ1กับ8แล้วก็7กับ7กับ2แค่นี้ไม่ยากนะคะตามชื่อมันเลยโอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวครูจะสั่งงานนะคะเดี๋ยวจะดูว่านักเรียนเข้าใจหรือเปล่าถ้ายังไม่เข้าใจเดี๋ยวคาบหน้าคุณครูจะให้แบบฝึกหัดแล้วก็อธิบายเพิ่มเติมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ